สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเคสของ Benks นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ คลิปของอันเก่าเนี่ย รีวิวเป็นตัวสีออโรรานะครับ ก็คือเป็นสีแบบเขียวๆ ม่วงๆ หน่อยๆนะครับออกฟ้าๆ นิดๆนะครับ รอบนี้เขาส่งสีมาให้เพิ่มนะครับ ก็คือเป็นรุ่นArmor Air Prestige นะครับ เป็นเคสคาร์บอนไฟเบอร์บางๆ เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว ring holder นะครับ เดี๋ยว เรามาแกะดูกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่แกะเลยนะครับ สีนี้เป็นสีออกใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่งส่งมาให้นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนในคลิปเลยนะครับว่าผมไม่ได้เอามาขายนะครับ เขาส่งมาให้ผม ใช้แล้วก็รีวิวเฉยๆนะครับ ก็เรามาดูน้ำหนักเคสก่อนนะครับ ตัวเคสจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 24 กรัมนะครับ ส่วนตัว ring holder นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 23 กรัมนะครับ ก็ถือว่า น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เรามาเปรียบเทียบตัวของตัวเคสกันนะครับ ก็คือมันโดยหลัก กับสีเดิมที่ผมเคยรีวิวเนี่ย มันจะแตกต่างกันที่ตัวสีของเคสตัวลายของ Kevlar คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะออกโทนแบบน้ำเงินเขียวมีส้มหน่อยๆ แล้วก็โทนดำๆนิดๆนะครับ มันจะออกโทนรู้สึกฟ้าๆ เป็นแบบออโรรานะครับ โทนตัวนี้เนี่ยจะออกน้ำตาลทองๆนิดๆ แล้วก็มีเขียวอะไรพวกนี้มันจะโทนสีต่างกันนะครับ ส่วนตัวเคสเนี่ยก็เป็น Kevlar เหมือนกันนะครับ เนาะ น้ำหนักตัวเคสก็คือเมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้เราชั่งไว้ก็คือ 24 กรัมก็ค่อนข้างเบานะครับ ส่วนตัวเฟรมอลูมิเนียมตรงนี้เนี่ย จะเป็นคนละสีตัวนี้จะออกทองนะครับ ตัวนี้จะออก เทาๆนะครับ ทีนี้เนี่ยพอใส่กับเครื่องสีขาวเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้พอใส่กับเครื่องสีขาวมันก็สวยไปอีกโทนหนึ่งนะครับ คือตัวเครื่องสีขาวของผมเนี่ย มัน ติดการเลนกล้องไอมอสสีส้มไปด้วยนะครับ แล้วพอมัน เป็นสีสีตัดกันเนี่ย ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะครับ ตัว เฟรมของตัวนี้เนี่ยสูงกว่ากันเลนกล้องเล็กน้อยนะครับ ก็คือหลังจากติดกันเลนกล้องไปแล้วสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ คือถ้ามองตรงเนี้ยนะครับ จะไม่เห็นสีส้มนะครับ ก็คือมันสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดรอบๆตัวเคสเนี่ยครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ pattern ตัวเดียวกับสีออโรรานะครับ คือ รอบนี้ผมรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดบางส่วนที่เก็บได้ดีกว่าเดิมนิดเล็กน้อยนะครับ ก็คือตรงมุมตรงเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะเก็บสวยกว่า ตัวสีออโรราหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ pattern ขอบบนนะครับจะเหมือนเดิมเลยก็คือ มีรอยบากสองข้างเพื่อให้ถอดเคสง่ายขึ้นช่องไมโครโฟนข้างบนตรงนี้ก็มีเว้นไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้จะไม่มีปุ่มไม่มีเว้นอะไรเลย เพราะว่าไม่มีปุ่มของตัวเครื่อง แต่ว่าจะมีส่วนของที่เป็นตัวลายคาร์บอนเนี่ยมันเหมือนกับน่าจะเป็นเรื่องของโมนะครับ ก็เป็นรอยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรอยยับของตัวลายคาร์บอนเหมือนกัน เป็นรอยเหมือนกัน ในส่วนนี้น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นที่โมนะครับ ในส่วนของด้านล่างบริเวณตูดชาร์จนะครับ ก็คือช่องไมโครโฟน ช่อง USB-C ลำโพง รอยบาก แล้วก็ S Pen นะครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ตัว S Pen กดปุ๊บดึงออกมาได้นะครับ ก็ เหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของการแกะเคสก็เหมือน <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเปิด 2 มุมนะครับ แล้วค่อยๆดึงออกมา แล้วก็ดึงออกมา ก็คือแกะแค่นี้ แกะและใส่เคสไม่ยากนะครับ ตัวเคสตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 1,670-80 ขึ้นอยู่กับค่าเงินแต่ละช่วงนะครับ เอาเป็นว่าง่ายๆตีกลมเลยไม่เกิน 1,700 อยู่แล้วเราประมาณ 1,670 ถึง 1,690 ซะส่วนใหญ่ที่ผมดูนะครับ Ring Holder ตัวนี้นะครับก็คือน้ำหนักจะอยู่ที่ 23 กรัมเนาะที่เมื่อกี้เราชั่งนะ การทำงานของมันก็คือตรงนี้มันจะมีแม่เหล็ก MagSafe อยู่ตัวเคสก็มี MagSafe แต่ตัวเครื่อง Samsung ไม่มี MagSafe นะครับ นะจะเป็น MagSafe อยู่ตัวนี้ในตรงนี้นะครับ พอเวลาเราใช้งานเนี่ยมันต้องดูดให้ตรงนะครับพอดูดตรงแล้วตัว MagSafe มันดูดค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าด้วยตัวเครื่องเนี่ยมันมีน้ำหนักพอสมควรแล้วมีการแรงสะบัดพอสมควร เครื่องมันจะตกนะครับมันไม่ได้ดูดแน่นมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ การใช้งานของมันเนี่ยมันจะมี2ฟังก์ชัน2 option ในการทำงานก็คือมันจะมี ring ตัวโลหะตัวนี้ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นสามารถตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับอันนี้คือแนวนอนเราสามารถปรับระดับได้ ตัวนี้มันค่อนข้างฝืดอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแนวตั้งเราก็หมุนลงมานะครับ มันก็ตั้งได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับส่วนอันตรงกลางเนี่ย มันก็สามารถตั้งได้เหมือนกันตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาจะออกแบบในส่วนนี้มาให้เป็น2อันทำไมนะครับ แนวตั้งก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือสามารถสอดนิ้วเข้าไป เวลาเราจับโทรศัพท์ ป้องกันโทรศัพท์หลุด จากมือได้ดีขึ้นนะครับ ก็ <coughs> ตัวนี้จะอยู่ที่600กว่าบาท600ปลายๆไม่เกิน700ไม่เกิน690นะครับท่านใดสนใจชิ้นไหนเนี่ยนะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับท่านใดสนใจก็ไปสั่งซื้อกับเขาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เอามาขายผมแค่ เอามารีวิวนะครับเพราะว่าเขาส่งของมาให้ผมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ